เอออ้าวยังไม่พูดเลย <laughs> เออใครคิดว่าปัญหาที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยครับต้องแก้ไขด้วยการกระจายอำนาจครับ
อ้าวที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยต้องแก้ไขด้วยการกระจายอำนาจครับเออเชิญหน่อยครับเชิญหน่อย เออ อ่า ต้องแก้ไขได้ เอาใครก่อนดีล่ะอ่ะพี่ตาล
อันนี้เป็นคำถามเพื่อกูเลยใช่ไหมเนี่ย คำถามชี้นำเออเออโดยธรรมชาติธรรมดาเนี่ยในในการ จัดการ บริการสาธารณะเนี่ยมันควรจะเป็น บทบาทหน้าที่ที่สำคัญของท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีบทบาทที่จะ ก่อให้เกิดกลไก การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เพราะว่า อย่าง บางเรื่องบางการจัดการเนี่ยมันไม่ไม่สามารถที่จะใช้ อำนาจรัฐส่วนกลางเนี่ยลงมา จัดการได้ทั้งหมด แต่ว่ามันเป็นเรื่องของท้องที่ท้องถิ่นเป็นเรื่องของชุมชนเรื่องของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองที่เผชิญปัญหา
ไม่ต่อนะครับ
คนรุ่นเก่าอยากจะรู้
ก็ ก็เห็นด้วยกับตาลนะครับ แล้วก็จริงแล้วต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดใกล้ตัวเราเนี่ย เราขืนไปรอคนอื่นเนี่ย ไม่น่าเสร็จ และยิ่งรอคนที่มีเรื่องยุ่งๆแบบที่เราเห็นในข่าวประจำวันเนี่ยเขาไม่มีเวลากับเรา เพราะฉะนั้นขอสิทธิเป็นเรื่องของชุมชน ชุมชนจะต้องเป็นคนจัดการเอง เพราะฉะนั้นการขอจัดการเองเนี่ยเราเรียกว่าต้องขอการกระจายมาอยู่ที่พวกเรา ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นมิฉะนั้นไอ้สิ่งที่เป็น ทรัพยากรทั้งหลายที่เราเคยดำเนินใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะไม่เพียงพอ รวมทั้ง เรายังถูกคนที่โลภละโมบโลภมากเนี่ย มาถลุงทรัพยากรในดินแดนของเราด้วย เราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะยับยั้งห้ามปราม ถ้าตราบใดเรายังไม่มีสิทธินั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังคุยทั้งหมดเนี่ยมันจะล้มเหลวทันที เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสนุกนะ อุตส่าห์จุดประกายได้ขนาดนี้โอเคนะครับ <laughs> สนุกเกินขอบคุณมากครับ
อยากฟังใครเชิญครับ เดี๋ยวลองดูครับดูหน้าดูตานี่แก๊งเดียวกับเราทั้งนั้นเลย
ผมผมว่าต้องต้องการเสียงผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวสตรีเดี๋ยวสตรีจะหายเสียงเสียงหายไปนะครับขอเชิญ เชิญ ใครใครรู้สึกว่าสวยที่สุดมาถือไมค์เลยครับ โอเคอ่า
ขอบคุณนะคะที่มองความสวยเห็นค่ะก็มีความคิดหลายๆเหมือนเหมือนหลายๆท่านนะคะว่าปัญหาของเราเนาะเราต้องจัดการเองถ้าไปให้คนที่นั่งอยู่บนงาช้างหอคอยจัดการนี่เขาอาจจะมองไม่เห็นนะคะก็อาจจะเหมือนโลโก้พี่คนนี้ก็ได้นะคะที่เขาใส่อยู่ค่ะก็ประมาณหลายๆเหมือนเหมือนกันหลายๆท่านนะคะ
โอเคมีใครอยากจะคุยเรื่องนี้ไหมครับ อ่า
ครับผมคิดว่าการการพัฒนาเศรษฐกิจแบบ อี อี ซี เนี่ยจะไม่เกิดเลยถ้ามันมีการกระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันผิดฝาผิดตัวไปหมด พื้นที่ทางการเกษตรถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทางอุตสาหกรรมโดยที่ คนในท้องที่ไม่ได้มีส่วนร่วมแม้แต่นิดเดียวอย่าลืมนะครับว่า อี อี ซี เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะม สี่สิบสี่นะฮะ เพราะงั้นเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันคือหมายถึงว่าโอเครัฐจะ present ว่ามัน มันสวยงามมันทำเศรษฐกิจโตได้แค่ไหนแต่ว่าอย่าลืมที่มาที่ไปของมันครับผมคิดว่าเราต้องดึงกลับมาให้มันยึดโยงกับประชาชนครับ
ขอบคุณครับเชิญกลับที่ครับ
ใคร ใครที่ที่คิดว่า โลกร้อนเนี่ย มันมีผลต่อชีวิตตัวเอง บ้างครับ ฮะ
ก็จริงๆแล้วปัญหา climate change นี่ในความคิดนุ่นนะคะ ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ทุกคนได้รับผลกระทบร่วมกันเนาะ ตัวอย่างอย่างเราอยู่ชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะ เวลาน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ย แค่น้ำขึ้นเนี่ย เวลาขับรถไปทำงานมันก็ได้รับผลกระทบละ รถเราก็พังละอะไรอย่างเงี้ย แค่เปิดแอร์ ก็ต้องใช้ไฟต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกคนล้วนก่อให้เกิดเรื่องโลกร้อนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับผลพอๆกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อยากฟัง
โลกร้อนกระทบเรายังไงนะ
อยากฟังใครดี
อ่า
อ่า
ครับ คิดง่ายๆเลยฮะ มีอยู่สองอย่าง อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีสองมีอักษรอยู่สองตัวนะคือมีคอควายกับนอหนูนะ คนนะครับคนเนี่ย พูดง่ายๆว่ามีอยู่สองฝั่ง ฝั่งสร้าง กับฝั่งทำลายพวกเราเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับอยู่ที่ฝั่งสร้างดังนั้นภาวะโลกร้อนเนี่ยพวกเราจะมาช่วยกันสร้างเพื่อจะลด สร้างสิ่งที่ดีๆเพื่อจะลดภาวะโลกร้อนแต่มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่ทำลายก็คือว่า พยายาม อะไรก็แล้วแต่นะไม่สนใจทำลายมันเสียฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดจากคนนะครับ คำว่าคน ก็แปลความหมายง่ายๆเนาะมันคนมั่วๆนะฉะนั้นพวกเราเนี่ยขออนุญาตเรียกเป็นว่ามนุษย์นะครับเราก็ข้ามข้ามฝั่งไปอย่างฝั่งหนึ่งคือคำว่ามนุษย์นะครับฉะนั้นพวกเราเนี่ยมีความคิดที่สูงขึ้นนะขอบคุณพวกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับมีใครอยากอภิปรายเรื่องนี้ไหมครับขอดูมือหน่อย อ่ะ เดี๋ยวคุณมุก่อนแล้วเดี๋ยวมายีนนะครับ
โอเคค่ะเอ่ออาจจะโยงกลับไปที่บ้านก็คือชัยนาทค่ะชัยนาทก็คือแบบปลูกข้าวและข้าวอะค่ะก็คือต้องการแบบความหนาวที่มันจะทำให้แบบตั้งท้องออกรวงเลยค่ะคือแบบตอนนี้ก็คือยังไม่เข้าหน้าหนาวเลยและข้าวก็คือไม่ไม่ออกผลผลิตเลยค่ะที่บ้านก็ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ บ้านอยู่ที่ปากน้ำประแสนะครับก็จริงๆก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุนเหมือนกันคือก็หนุนขึ้นมาบนถนนเลยแล้วก็เข้าบ้านเข้าห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็ เรื่องของสภาพภูมิอากาศซึ่งเราก็เห็นเห็นอยู่ว่านี่ก็กลางพฤศจิกาแล้วก็ ยังฝนยังตกอยู่ทุกวันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต่อนะต่อจากมุกของยีนเนี่ยอันนี้คือผลที่เราเริ่มเห็นแล้ว แต่ว่าถ้ามุก ข้าวปลูกไม่ได้ ทุเรียนไม่ออกลูกผลไม้ไม่ออกนะครับผักของหมอน้ำไม่ออกวันก่อนไปดูผักหายไปเยอะมากนะครับปลาไม่มี นี่คือผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศผลที่เกิดขึ้นตรงนี้คือความมั่นคงทางอาหารเราหายนะครับเราจะไม่มีอาหาร นะครับ ก็แล้วมีอีกหลายอย่างเอาอย่างเดียวกัน
ฟังพี่ผลด้วยได้ไหมครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ มันมันอากาศร้อนมันพวกหนอนพวกอะไรเนี่ยมันเกิดเร็วพวกเถาวัลย์เนี่ยเกิดเร็วมันมันมันเถาวัลย์ในป่าเราเนี่ย มันทำให้ต้นไม้ใหญ่ตายเนาะเพราะว่า อากาศมันร้อนแล้วก็ มันก็
วันมันขึ้น
มันแรงมันแรงความแห้งแล้งมันก็เลยเกิดพวกเถาวัลย์พวกอะไรคุมต้นไม้ใหญ่อะไรเนี่ยตายหมดพวกหนอนพวกอะไรเนี่ยเกิดได้เร็วมากมันฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยไม่ตาย มัน มันไงมันมันดื้อยาซะแล้ว
เออแล้วทำไงครับพี่หง
จริงๆเราเราใช้ผมว่าผมเอา ฟ้าทลายโจรมาแล้วก็เอาไปฉีดเนี่ยพวกเพี้ยพวกอะไรเนี่ยเบาลงกันนะไม่ไม่หมดแต่แต่เบาลงอยู่
ครับผมขอบคุณครับฟังทะเลมั้งครับ เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ทะเลนี่มีผลแน่นอนเลยค่ะ จากที่ว่าเคยได้ปูกันเยอะๆปูมันคงจะร้อนมันมั้งคะมันก็เลยต้องหมกตัวอยู่แต่ในเลนอะไรเงี้ยค่ะถามว่าเศรษฐกิจของชุมชนมันก็ลดน้อยลงแต่อันเนี้ยคือเดี๋ยวไปฟังพรุ่งนี้ค่ะว่าเราจะมีการแก้ปัญหายังไงคือเราต้องอยู่กับมันให้ได้อะค่ะ
ฟังพี่มนัสหน่อยครับทำเรื่องนี้เลย
เอาที่กระทบกับตัวเองก่อนที่บ้านทำนาด้วยนะครับก็ ปีนี้เออข้าวข้าวก็ไม่ค่อยดี นะครับข้าวไม่ค่อยดีแล้วก็ ที่กระทบเรื่องต่อมาก็เรื่องราคาอาหารนะครับรู้สึกว่าอาหารมันแพงขึ้นโดยเฉพาะราคาอาหารทะเล นะครับ รู้สึกว่าทำไมสองสองปีนี้มันราคามันสูงจัง นะครับมันคงเป็นเพราะว่าปริมาณที่จับได้มาเนี่ยมันน้อยลงนะครับมันเลยทำให้ราคาสูงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กระทบกับงานที่ทำก็คือผมทำเรื่องไอ้อนุรักษ์พืชหายากพระพุงทานพระพุงทานที่มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยที่ระนองพังงาปกติช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดอกสวยงามปรากฏว่าปีนี้ดอกโรยเร็ว โรยเร็วกว่าทุกทุกปีมันร้อนเข้าใจว่าเป็นเรื่องอากาศร้อนดอกพระพุงทานจะออกช่วงหน้าหนาวประมาณสัก ตุลาถึงธันวานะครับแต่ที่พฤศจิกาก็เริ่มโรยแล้วนะครับผมอันนี้ก็สิ่งที่กระทบนะครับ
ครับผมปิดท้ายได้เลยครับกำลังจะถาม
ค่ะก็เป็นคนภูมิภาคเหนือนะคะเหมือนพี่ตาลอาจจะมาเสียดินแดงที่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็มาฟังภาคเหนือมาก็เยอะแล้วนะคะวันนี้ก็เลยได้มาแลกเปลี่ยนทางพื้นที่ทางภูมิภาคทางนี้บ้างว่าเขามีปัญหาเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรบ้างในส่วนตัวเนี่ยทำงานกับกลุ่มผู้หญิงที่ทำเรื่องการจัดการโลกร้อนเริ่มตั้งแต่ เอส พี เอฟ สิบห้า จน เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตอนนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะคะแล้วก็เรื่องของ นานาข้าวด้วยนะคะแล้วก็นโยบายของรัฐที่มีผลกระทบแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังไปสามวันเสียค่าโรงแรมสามวันแต่ยังไม่ได้ดูปะการังเลยเพราะว่าฝนมันตกอันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปเที่ยวก็ไม่ได้นะคะคือมันทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนที่ ทั้งอุตสาหกรรมทั้งเรื่องของให้เราเนี่ยรณรงค์ทำทุกอย่างให้มันลดลงแต่คนที่ปล่อยยังปล่อยเท่าเดิมอันนี้คือมันเป็นความเหลื่อมล้ำด้วยนะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมมีใครยังไม่แล้วใจครับเชิญครับพี่ครับทุกท่านครับถ้าเมื่อยแล้วนั่งที่ได้เลยครับคำถามสุดท้ายแล้ว
ค่ะก็ ส่งความเปลี่ยนแปลงของของสภาพภูมิอากาศนะคะทั้งโลกร้อนทั้งมลพิษก็ส่งผลให้สุขภาพของคนเพิ่มมากขึ้นมีมีสุขภาพที่แย่ลงอะค่ะ ในใน หลายๆท่านพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมและอันนี้ขอพูดเรื่องสุขภาพ
ขอบคุณครับจะได้